ใช่ที่
อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับชาว Facebook เอ่อ YouTube ทุกท่านนะ เอ่อมาอยู่กับทีมงานพี่ใหญ่โรจน์นะครับ นำทีมโดยเสียอ้วนนะครับ
เออหายยอมวะ
งานเข้าหกล้อติดลมครับ
โอ้จองมั่วไปเริ่มไม่นอน
เก้า
มีสองมุก
เฮ้ยต้องหนาโคยังเจ้า ไม่เลิกเลิกเลิกก็เลิกไม่เลิกเลย
ตะมุกเลยแต่ก้อย มุก แต่ก้อยแล้วเพชรครับคุณตกไม่เลย
นี่
อ๋อ โอ้จองมั่วอะไรเพชรก้อยแล้วคุณเป็นเลย
ไทยไทยจะเสียอ้วนนี่นะ
เสียอ่อนกับเสียรถครับเสียอ่อนเสียรถ เสียรถกับคาซิ่ง
อืมจองเลย
เออนี่เก่งใส่กร้อยมั้งนุ่มมั้งเจ๊ แล้วก็เริ่มไป
ดินเหนียวครับลื่น
คุณ มาเอาก้อนมา เอลเล่าเตร
เก่งเลยเจอลุงกระบาล
ลองโยที่จุบอันนี้
ถ้ามันบานเราได้เวทดึงเราตลอดบ่เตนก็ได้รึงหน่อยค่อยนะ แม่ไปแก้คูเวเธอมาห้อยดาว
เออนัดนัดนี่ต่อ
โอ้ยายมาแก้ยาชาตินี่
มันหมดเลยละ
ไม่รับพลิกเข้ามา โล
เจ๊ก็มุกอยู่ด้วยแต่ก็บ้าน
โล เออ ตัวหนึ่งอ๋อแอบบอกช่วยนะบ้าน
สมุกเกิดวันตะก็
เราเลยออกเราเลย เราออกหน้า
หน้าวันตะก็ตะอ๋อ ตามเตรกที่บ้าน
ได้มันพูดถึง
อันนี้รัวบ้านนี้
อยู่บันดำมันว่าวิ
อันนี้ นี่ นี่ได้เธอ
นี่ยกแน่นะนี่จับแก คน
ป่าบางคุณมัน
ยกแน่นะนี่จับแก
แต่บางคุณโชคมัน
อ่า อยู่จะลายหลักกันยังไง
แต่คุณยี่คือมันไปได้
ใส่ทำไมเนาะ
ตังก็ต้อง ว่ามาตอบตีใช่ละเป็นถอยจักบารถอยู่
ดาลูกกูช่วยเอาเรือเลิกนอนนึกต้นนึกกัน
อยู่กล้วยเองรอกล้วยฟังบ่
ยกแน่เว้ย เวรึงมันรึงในบ้านเด็กนะ
เอ๊ะเดี๋ยวกันจ้ะ เอานอนรีบเลิกต้นนึกกัน
จ้องจ้องจ้อง
โอ้อะไรมูรถเรื่องย่ำชายแห่มือจ้องจ้องน้ำหน่อย
ตาซีน
จ่อยมันนะ
เอายกมุกได้เงี้ยจัง
ตาไปจุไรกี่เคยไอ้จุไรเคยกระมุกแวนให้ไปเนาะ
เอ้จุ
ตอนนี้ไปจุรนะเ
จุตนา
อืม
ดี๋ยวตู้เรา
คือไอ้
พุ่งเหลานี่
เริ่มเกิดจังหวะรถเริ่มเกิดจังหวะเต้าเองเยอะเลย
นี่จังหวะ
โต้
เต้าอะไรจังหวะ
ไปยกไหนได้
ฮักในลิงงัดยังค่ะ
ใช่ยังไง นี่ยังเป็น
อันนี้มันพวกขนาดผมปล่อยได้
มุก
สมุกนี่เงี้ยจ้ะ
จ้องครับ
ลองมือสั้นลองมือสั้นบำบานไปดอกมุก
เออเรามุมแม่กล้วยมัดหน่อย
บางคุณดักเธอที่เลย
บางฝุ่นเนี่ยเนาะ
มันบังเลยโอ้ฝุ่นเลยนี่
ได้ได้ได้ห้อย
ไอ้หมวยบานการเลยได้ ตัวไอ้
ไอ้เคยจะพี่มั่วไปมั่วเธอไอ้
อาพงไอ้อาพงกิอัดจอยูทูบเป็นใจเด้อ
เออที่ได้ก็เดี๋ยวรุนทำคนเลย
บ่เคยมีถ่ายจอ YouTube ปุ๊บกินหนังแสดงไงรถลิกคือรถลิก
นี่นี่
อืมไปบานยอดไลค์
ครูหน้าปรับ เอ้ย
ยอดหกมองมวยนะ
ครูน้องดอกรอยมึงคนละ
nó
เราที่ดักงบกันตันนี่ลือบาเลยดักงบมันรวยเที่ยวเตรียมนี้ เนี่ยตามดูเราเข้า ครับ เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาตัวกันดูสั้นอ่ะ
วนไป
ไปรักแต่วัดไงรักวัดมีกระดาษ
โอ้โห โอ้ยจีนแล้ว
โอ้ยโอ้ยเจ๊ม้วนนอนอยู่
ไอ้เราพูดพูดไป แต่ตึกเรียบแต่ก็
มาลุ้นกันครับ
ทีได้เราตัวมือเรื่องหอย
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงครับ
คนเคยนั่นได้ได้หนู
ลั่นครับคันนี้ครับ
งูน่ะรถตัวห้อยน่ะโอ้
เลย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 
พูดคนคอยนะบ้านตรงอย่างเดียวตรงกำลัง
เมียนเต
คนร้อยบ้านมุก
รถชื่อจอดอันตรังเรื่องติดข้างบ่มีบนข้างหน้าเตาไหม
เราไม่ต้องสั้น ครับจริงๆ ไอ้พวกบางบ้าน
ว่าไม่ไม่
มันเลื่อนครับขึ้นไม่ได้ครับผม
เราจัดเด็กโน่ได้เนาะ
เดี๋ยวมารอดูครับเขาจะทำไงต่อครับ
เอ๊ะรถจุดเมื่อจุดกัน บนที่ว่าคนกบ้าน ได้ ได้เงินธรรมดามาทางลูกไป ทางลูก
แล้วให้ดังแต่
จำดูกันติดเด้อ เราไปข้างให้ไปยุ่งกับทางเลิก
บอกลองให้เขาบอก
โอ้ ต้องแบบว่าทุกวัน เรื่องไหนดูตามน้ำเขาไปขึ้น
โอ้เราที่ละ
เรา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 
เอา อยากไปใกล้กล้องอ่ะ ผมรอเต้นเสื้อสู้หน่อย กล้องใกล้กล้องเส้นอ่ะ มันจะไม่ต้องเที่ยวมันรอยคน ก็มุกนะ นะเขาจะได้ที่ไทยอยู่ เอ้ยเอ้ยจะนั่งไม่อยู่
<laughs> ไม่ไหวครับผม อ่ะ ลากข้างหน้าครับ
ทำตาย มาละในกับเราอีกเนี่ยมันเป็นจิตเรา
หน่อย
ลำเตียปลาเลยเนาะ
ก้าวนุ่งห้อยก้าวนุ่งห้อย
พวกนี้บอส
ยอดร่วงเลย
ตาคือเปล่าทอเจ็ด
มีที่เกาะไหม
เอาเลยดอนที่ดอกบานนี่
ต่อรอด้วยนะ
ดอก
ลองอยู่เด้อ
ไม่มีครับ
ดอกบานที่ด่านี่ด่า
โอ้ยจะจะเล่า
ด่าไอ้ตรงนี้อยู่ในคุกนี่ ไอ้ตรงแก่ในพวกเลยนะ
อย่างนี้บอส
โอ้ยยอรถตู้ลิเกียจอ
นี่เรื่องการกระบะ
แน่ ด่ารถเกียร์บ้านนี้
นายยังนำเก็บงานเก็บ
เอ๊ะ ด่ารถเกียร์บ้านนี้
อ๋อ
ด่ารถเกียร์ต่อนี่
ไอ้บอดเลยบ้าเป็นตอนแล้วนะ
อ่ะไปถอดเทรลเลอร์ครับ
เรามาคุยเรื่องเรื่องกันนะ
เออ
ไปช่วงที่
พอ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 เลย
โอ้ยด่าเราบ้านกันนี่ บ้านหมด
ยังกล้าดอกที่ทำได้
นี่ดอกแหละ
นึกเขาป่ะ
เน่จะมือเธอมือ
เออ
ช่วย
เจ๊ไอ้ใครที่ขาดตังค์ ผมตามเจ๊ ช่วยย่อช่วยตะเกากองร้อย
เอลดิ
เฮ้ยพอแล้วตัวดูพอแล้วดูด้วย
เอลดิ เออเราจะแก้คืนวะ
กัน เราเก๊เขียนก็ต้องมันลัง
อะไรจะไม่รู้ที่อะไร
บอเอ็ลึกด้วยจ้ะ ไม่คุ้มลึก
ดูที่บ่
เก็บนได้นะ
ทุนทักมาติด ไปเตียบนะ
ไม่ถึงจะได้นะ
เออทักติด
ตักนาลึกจึง
เราชุบใจเกินปะเนาะ เออ เราดอก นี่จึงจึงจึง มันได้แล้วเลย
รู้จริงแล้ว
แต่ละปิ้งแต่ละปิ้งที่จะสู้ตัวนี้เรื่องเลิกกลัว
เออรวยเออ
ลาดคือมันละ
ดักพี่เลย
เกือบขาดทุนครับสวนนี้ครับ สิบ สิบไร่ครับ
มาเจอผู้บุเธอมัน มาเจอผู้บุเธอมัน
โอ้ยเลย คันเร่งแรก แน่คันเร่งกันลงแน่นะยันเราจะเราแก้เลย เดี๋ยวมันได้ได้เนาะ ได้
อ่าเบี้ยใจท่านนะ
ได
เดี๋ยวมาดูครับ
้เดี๋ยวยูลาดได้โน่
ไม่ดึงครับจะขึ้นได้ไหมครับ
คนงานเล็กคนงานเก่งเก่งเนี่ย ประพันโนตั้งประจังติด
จอบไปไหนเหย
อ๋ออ๋อ ไอ้เราร่องไอ้เราร่อง เจ็ดเลยเจ็ด เจ็ดมันเลิกเจ็ดนี่นะ เนี่ยนะเวียนเอาเลย เจ็ดถอยถอย
เตียงเจ้าเตียงเตียงโย
พอเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
ถอยถอย
เตียงโย
อันตรายนะเรื่องนะรถเร่งไปอันตราย
ไม่ได้ครับดินน่วมครับผม
ถอยกันติ๊ก ว่าตัวรึงไงถอยก็กันตัวรึง
ดึงยับไปเลย
เออมุ้ย ถอยยารึงเลยครับพวกตักมึงกันเลย
ไหนจะลืมก่อนนี่
อ่าลืมจอกเขาด้วยกัน
พามา
การดึงเลยเด้อโอ้ จ้าจุด
ดำในกระโถกจะตัดหนึ่งโล มาคอยคู่กันเด้อข้างหลังเก่งกู
โอ้ย เรียกกันละละ อย่าส่งเลย
ตะหนึ่ง บาท
การนี้
เรียบร้อยครับ
เอ็ด เออ นอนหลับติดมา